Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS อันนี้เป็น ไอ ดี ทางบ้านส่งมาให้ผมเปิด ไอ ดี ของน้องก้องนะน้องก้องอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมทุกคนมี สี่ร้อยยี่สิบเก้า การ์ดผมมองว่าเยอะมากๆเลยนะแล้วเขามีเจสสิก้าเนโคมาซี่อยู่แล้วนะทุกคน เราก็เลยเน้นๆไปที่ตู้มืดนะ แต่จริงๆก็อยากโดนเน้นๆที่หน้าเหมือนกันนะผมเมื่อคืนฝันว่าเหยียบมะนาว ตื่นมาเปรี้ยวตีนเลยโอเค
เปรี้ยวตีน ถ้าอยากโดนใช่ไหมถ้าอยาก
ไม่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 ช่วยช่วยเปิดหน่อย
ถ้าอยากโดน
โอเคปรมาจารย์ดัมปี้มาก่อนเลยเจิมนะผมทุกคน
ต้องอยากได้อะไรคะ
แกไปน้องอยากได้แบบทหารยามไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกแก๊งไซมอนตระกูลเมอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ นี่ไงมงอัปลักษณ์มาก่อนเลย
อู้ย
นี่ไง
พี่ขอโทษ
นี่ไง
โทษนะครับสำลักลูกอมกินอมอยู่ โอเค
ห่อข้าวอ่ะ
โอ้โหเราต้องเปิดให้ได้นะทุกคนอู้อาริติกิว่ะไอ้เหี้ยโคตรสุดเลยเปิดเปิดไปเจอไปไม่กี่ทีได้ริติกิเว้ยโอ้ไซมอนนักบูนะตระกูลตระกูลไซมอนนักบูอะไรอย่างเงี้ยมาหมดเลยนะ โอเคโอ้ปรมาจารย์ดัมปี้นะครับทุกคนก็ตามนั้นโอ้คนบิลูกโป่งอ่ะคือแก๊งเจ็ดดาวจัดให้น้องเขาทีนะมาทัวร์มาลงที่น้องเขาทีนะผมทัวร์เจ็ดดาวนะเจ็ดดาวแก๊งนาวิกโยธินแบบพวก แบบพวกลูกเสือเมอรี่อะไรอย่างเงี้ยจัดสักทีนะครับทุกคน โอ้โหบาวพเนจรว่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยครูฝึกสัตว์ป่าก็ ก็ยังดีนะทีมน้องเขาได้ตัวยืนมาเรียบร้อยแล้วนะ เพโอ้โหพิโก้ริมหาดว่ะ จับเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเปิดต่อ
มามานี่หน่อยมานี่หน่อย
ได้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  โอ้ไซมอนนักบูนะครับก็เหมือน อุ้ยไอ้เค เฮ้ยแจ๋ว ก็คือคุ้มมากนะไอดีนี้ อือ เราเปิดกันมาได้ประมาณประมาณแปดสิบการนะผมมองว่าตู้เนี้ยมันโอกาส drop มันน้อยอ่ะมันมันไม่ได้น้อยแบบนั้นนะเว้ยทุกคน คือมันน้อยแบบว่าเหมือนว่าโยมิไอ้พวกโยมิเบสบอลอะไรมันออกยากมากเลยนะครับก็ โอ้โหออกยากว่ะ โตขึ้นว่ะ โหแม่งทัวร์เจ็ดดาวลงน้องเข้าว่ะแบม เปิดให้หน่อยเปิดเอ้ย
อุ้ย
เปิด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 เลย โอ้ยปรมาจารย์ดัมปี้นะตัวที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนแบบคือมันออกเยอะมากเว้ยปรมาจารย์ดัมปี้อ่ะ
ตัดออกให้ด้วย
อืม โอ้ยตัวปรมาจารย์ดัมปี้ออกบ่อยมากโอ้ปรมาจารย์ดัมปี้ผมเปิดสำนักส่งแล้วเนี่ยทุกคนโอ้ยเจสสิก้าอินเดียแดงว่ะโอ้แดนกรรมการแจกใบเหลืองนะ คือแม่งเกินไปว่ะ โอ้เจสสิก้าทุกคน ตู้มืดโอ้โหตู้มืดแม่งออกยากว่ะ ขอโทษนะ คุณก้องนะผมโอ้โหผมไม่ไหวจริงๆคุณก้องแม่งออกยากมากเลยครับ เบโอ้โหมัดเมโลว่ะทัวร์จะดาวลงว่ะ เฮ้ยทัวร์จะดาวลงนะ
เปิดไปอันอื่น
โอ้สโนว์บอร์ดไม่ไม่ขอขอเปลี่ยนตู้สักทีนะ ขอเป็นตู้การหนึ่งแบบห้าการนะเพื่อแบบโอ้โหอลิสขาดล็อก
ออกออกเลยออกเลยออกออกเลย
โอ้ยผมว่าต้องออกว่ะต้องออกเขาใหม่ว่ะไม่งั้นแย่แน่เลยอ่ะคือมันเริ่มเกลือๆไปร้อยสองร้อยการแล้วนะ โอเคหมูป่า โหแดเนียลพวนใช้น้ำแข็งว่ะคือตอนนี้ผมลังเลว่าผมผมจริงๆนะผมว่าผมเล็งเกมมืดไว้แล้วผมก็อาจจะหยุดหรือไม่ก็เป็นเบสบอลนะเบสบอลนี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็ขัดขวางโอ้โห เบสบอลแม่ง buff อมตะด้วยเพิ่มพลังโจมตีด้วยแม่งโคตรน่าเล่นเลยเบสบอลผมมองว่าดีมากเลยอะและตัวมันกินแร่ก็กินแร่พอสมควรนะตัวของมันแบบตัวมันตัวมันดีอะอัตราความแม่นยำอะไรอย่างงี้ด้วย โอ้โหตัวมันผมมองว่าตัวมันสุดจัดเลยอะเบสบอลนะผมชอบ ถึงแม้ว่ามันจะเก่งน้อยกว่าอาม่าก็จริงไงทุกคนแต่ว่ามันมันมี buff อมตะไงมันพาเพื่อนวิ่งไวไงไม่โดนชิดบ้านง่ายๆไง ก็น่าสนใจนะเบสบอล โอ้เจมส์ตีปีกโอ้โหผมมืดว่ะผมมืดจริงนะทำเป็นเล่นไปนะแบบมืดเลยอะ
ทีนึงดิ
อ่ะเธอกดให้ทีแบบไม่ทีอ่ะเธอกดจนกว่าจะได้ตัวแจ๋วๆเลยแล้วกัน
เนี่ยไม่ไม่เลี้ยวเหรอ
โอ้โหแม่งทัวร์เจ็ดดาวลงจริงนะเนี่ยตอนแรกแม่งก็ดีๆอยู่นะทรงดีนะไอ้ดีนี่ทรงดีมากเลยนะแต่ว่า พอไปมาโอ้มันเริ่มเก็บ
มันมันแบบยิ่งเปิดเยอะ
เออเหมือนยิ่งเปิดยิ่งเกลือว่ะ เหมือนเก็บทรงไม่อยู่นะทุกคนโอ้โทที่ว่ะ เฮ้ยโอ้ลูกเสือเมอรี่ตระกูลเมอรี่มาแล้วนะครับผมทุกคนลูกเสือเมอรี่มานี่คือว้าวเปิดโลกเปลี่ยนไปแล้ว ผมออกเขาใหม่ก่อนคือผมขอโทษน้องกล้องด้วยนะ โอ้โหแม่งยับจริงน้องกล้องยับว่ะขอโทษว่ะ โอ้เตี้ยวหุยว่ะทุกคนก็คือตอนนี้ผมดูก่อนว่าไอดีน้องเขาได้เติมแพ็คอะไรไปยังนะ โอ้ยังว่ะ โอเคครับผมผมมองว่าตู้เนี้ยแบบโอ้โห ตู้นี้ โอ้ตู้นี้ยับไปยับเกินโอ้โห กาชาธาตุมืด
มืดยันหน้า
มืดยันนะ <laughs> มืดยันนะโอ้มายากลไฟว่ะผมยอมรับเลยว่าตู้เนี้ยผมเปิดไปผมเจือนเลยนะหน้าผมแห้งเลยผมยิ้มแห้งเลยตู้เนี้ยคือมันเป็นไอดีผมผมจะไม่ว่าอะไรเลยแม้แต่คำเดียวนะแต่มันเป็นไอดีทางบ้านไงประเด็นอะ อูไอดีทางบ้านนะมันก็เลยแบบลำบากหน่อยนะทุกคน โอเคได้ซาลิฮิมะเอ้ยมันมี drop ด้วยเหรอซาลิฮิมะเนี่ย เออมีมีมีได้ซาลิฮิมะมาแล้วนะก็เป็นตัวกันบินที่ buff อมตะนะแต่ว่าผมต้องการตัวยืนที่ดีที่สุดอย่างเช่นแบบ
เอาจริงเท้า
<laughs>
น่ารักไหม
น่ารัก โอเคครับเราก็ต้องการแบบ โอ้โหแดเนียลทัวร์เจ็ดดาวลงว่ะ
เอ้ยเขากดหน่อยดี
ขอขอเบสบอลให้น้องเขาหน่อย
ยากจัง
เออมัน drop ยากว่ะพี่ขอโทษจริงๆว่ะแม่งมัน drop ยากจริงๆว่ะ แม่งผมผมไม่รู้ว่าอีกสิบสองครั้งสุดท้ายเนี่ยจะทำได้หรือไม่นะ จะทำได้ไหม โอ้ยทำไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยทำได้ดี
เออต้องทำได้มาไซมอนนักบุ โอ้ยบ่าวเลือดร้อนเลย ก็ผมมองว่า โอ้โหแม่งโคตรเกลือตู้เนี่ยแม่งเกลือจัดๆเลยอะเกลือแบบไม่บรรยาบรรยังเกลือแบบวัวตายควายล้มเลยนะทุกคนแบบเกลือโคตรๆเลยอะ โอ้โห เกลือมากโอ้พระเจ้า หน้ากูมืดทุกคนหน้าผมมืดมากเลยนะตอนเนี้ยนะ โอ้โหรถเข็นกุ๊กไก่นะทุกคน
ตะเป้งไก่กุ๊กกุ๊ก
อือหือ โอ้โหกองเชียร์ว่ะงานเข้าแล้วห้าการสุดท้าย จัดไป เบ๊ะ เอือ ขอโทษทางบ้านด้วยนะครับ สี่ร้อยการ์ด ถ้าตีเป็นเงินโอ้ดูกบแม่งเป็นแผงเลย ก็ได้แค่นี้จริงๆนะผมผมเกินว่ะผมทำไม่ได้ว่ะทุกคนผมทำมันไม่สำเร็จว่ะกับเออคอนเทนต์รอบนี้นะแบบคือมันโหดร้ายเกินอ่ะ
มันออกยากอะ
มันออกยากอะผมก็อยากให้ทางบ้านได้ของดีๆไว้ใช้นะแต่กลับได้แค่ลูกเสือเหมอรีนะ ก็เออไม่ได้ไม่เออได้น่าจะได้ลูกเสือได้ตัวตลกมาแล้วก็โอ๊ยตัวตลก
ลูกเสือก็ได้
อืม แต่ว่าตอนนี้ผมยอมรับว่าผมทำไอดีน้องคนหน้ามืดมากเลยก็ขอโทษทางบ้านด้วยนะครับผมที่ผมทำได้ไม่ดีพอและใครอยากให้ผมเปิดส่งมาให้ผมเปิดได้เลยนะผมในลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
top comment top comment เดี๋ยวผมปักเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะ
ๆคิดดีๆ
ลิงก์เพจผมนะเพจแท้ทั้งคนถูกใจประมาณ พันหกเอ้ยหมื่นหกพันคนนะผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะ
ตัวเปิดได้มัน